วัสดีครับพี่น้องครับ โอ
ไปมาใส่อีก้
ยผู้สาวทางไหนมางามแต่ปาดกดปาด
แฟนมาใหม่
ได้มาใส่ละ
แฟนมาใหม่
ดี
แฟนมาใหม่นี่เดี๋ยวนี้ไอ้เพิ่งเบิ่งหน้า
ปาด โอ้ยมางามแต่ละหุ่นดาราผุนตัวนี้แหม่
แม่นครับแฟนมาใหม่
ดี
มาตะละเอียดเรียกว่าตะละเอียด
ปาด ดี
แม่นครับ
ลูกเครื่องบ่นี่ลูกเครื่องบ่นี่
แม่นครับ
ประเทศใดนี่
เครื่องคนเครื่องลิง ละเอียดครับผมละเอียด
<laughs> ตีเพิ่นสิมาออดิชั่นมาตี
แม่นมาออดิชั่นงานมื้อแรกนี่แหละครับ
โอ้ยบอสโจกันรับแล้วเนาะหุ่นดีปะนี่เนาะ
เอาอีหลาหนาไปอ่านมึงยังเร็ว
<laughs>
เอาฮอตที่หัวสักตายแล้ว เบื้องข้างหลัง
มาตะละเอียด
ยังอีก
โอ้ย
มาตะละเอียด
เอาไปเบื้องข้างหลังไหมเบื้องข้างหลังไหม
เบื้องข้างหลังไหม
โอ้ยบางทางหลังว่ามันยูกิเพชรปากกา
เออเบื้องข้างหน้า
หันหน้ามาเดี๋ยวบัดนี้
หันทางข้างหน้ามา
ใส่อ่ะผู้ใดหลานมาเนี่ย
กินใส่คนอุ้ย ว่ามันดวงโก
ป้าผู้ใดเห็นส่ง
ว่างโค้ไปสองสี่เด็
เฮ้ยนี่ละดวงโก
เอากระดองกลัวเป็นตัวให้มากินสักเทียเด้อ
อุ้ยหลาย คำแพงก่อนแก้วแขวหมูตันฟันหมูเที่ยหาเลียดากคนเอง
ใส่ มาเป็นเป้งกรอบใส่พริกมาเลย
มีโถ
แซ่บไปดีว่าละล่ะ
ท่าปากแดง
อ๋อ
ใช้สั่นคักแทนหนู
มันขอเป๊ปซี่ขวดหนึ่งมาหัน
หันมาดูนี่ตัวไว้ไงเนี่ย
มันบอกว่าเทียหนึ่งเทียหนึ่งเทียหนึ่งเทียเดียวเทียเดียวเทียเดียวนะ
ที่ อย่าไปย่างในป่าเด้อเขาข่มขืนมึงเด้อหลาย
ว่าสิเป็นซี่ไหนบ่
บ่แม่น บ่แม่น
จะลิ้นจากกันจะไหนมาคือพุ่นพุ่นนิ้วเพิ่นการจับขวด ผมยาวข้างนอกหญิง หากินใส่คนเอง
เออ
ขึ้นชากไอ้สิขึ้นจุดนี้บ่
มีแฮงคิง
ไม่ใช่ว่าขึ้นจุดนี้เลย ผิดกระบูนวะ
แสนหนาวมาดู
อุ้ยพี่น้องครับ
ไอ้
ผิวขาวสวย ขาวสวยรวยเสน่ห์ข้างนอก
ยังกับเพื่อน
จะทำแบบนี้นะ
อย่าไปฮื้อสินมันได้เม่นทอดมันสิหลุดออก <laughs> เม่นทอด <laughs>
ใช่หลับบ่ได้
โอ้ยซื้อยังไงก่อนล่ะซื้อยังไงก่อนนี่ซื้อ
ซื้อลิซ่าผักไทยค่ะ
ลิซ่า
ลิซ่าผักไทย
ลิซ่าผัดไทย ผมว่าตะลิตุนนั่นเจ้าของต้นฉบับเขาแต่น้อย
ลิซ่า
คือบ่
อุ้ย
กูเสียงเหียบย้อนมึงอีกแล้วมึงนี่
อาดพี่น้องครับ อันนี้เขาสิขึ้นไปแสดงบ่นี่เฮ้ยเอามาใส่ซื่อๆ
มึงเข้า
ก็ที่แรกว่าสิขึ้นเล่นแมวล่า
โอ
แมวล่า
้
ยังกับลูก
บัดนี้แมวล่าบ่ได้ขึ้น
เพื่อนมา
โอ้
ก็เลย
ละ
เขาก็เลยหาล่ะ
หาล่า
โอ้
ก็เลยออกมาใช้เหรียญซื่อ
พุ่นเด้อ ทางหลังห้องน้ำพุ่นละบ่อึดบ่อยาก
พอได้ให้พี่น้องเขาได้คลายเครียด
เออแม่นตัวแม่นตัว
แม่นบ่แม่นบ่
แม่นตัว
แม่น
พอเห็นหน้าแล้วรู้สึกยังไง
เห็นหน้าก็รู้สึกดีเลยแต่ว่าหัน
เครียดก็เขา
เห็นทางหลังสิรู้สึกดีกว่านี้
เป็นสาวคนท่าคีบเนี่ย
อย่าไปท้ายตีนแหม
เอ้า เออปาด
ผู้ชายเขาให้เบิ่งแต่มึง
เออปาด
เล็บผมคือขัด
ว่าเขาไม่ล่ะวันแผนที่ประเทศไทยหั่น
มันบ่ได้แตกเด้
มันเป็นยังไงล่ะ
ถ้าคีมเหรอลูกคีมเอาเบิด
เอาเบิ่งยังบ่
มันก็เลยมน
แบบมันเลยหมด
เออนี่แหละธรรมดา
แอดมินเตาอ่อนคีมไม่ท่าแม่มันเลยหมุน
คือบ่คือบ่
ที่
คีมมัน
แอดมินเต๋าเราก็มีครีมจังซี่ติว้ายเนาะแอดมินเต๋าก็ได้เนาะ
แม่เต่าเนาะ
เอ้ย
เออคุณแม่เต๋าน่ะ
รับเพื่อนมาความว่ากระเทยปะนะอุ้ย
บ่แม่นอันนี้ผู้หญิงแท้ตัว
ยิ่ง
ผู้หญิงแท้เบิดเนื้อเบิดตัวครับ
เป็นผู้ยิ่งพ่อแห่ทำไหนเลย
แท้แท้ๆนี่แหละคุณน่ะ
คือแบบ
คือบักคักย่างไก่มั่งหั่นนี่อุ้ยว่ามันผู้สาวเกือบมันหลงแซวไหม
เพื่อนมักเลย
แม่นเกือบมันหลงแซวโอ้ย
บ่งามอย่างเดียวเด้อุ้ย
มาแต่ใส่สุดผู้ใดนี่สุดเสือผู้ใด
อุ้งยิงอุ้งยิง
ฮะ
วะ
ส่งต่อจากอุ้งยิง
ตี
เพิ่นเอาให้เมื่อวาน
แล้ววิกเดวิกเด
VFC เอาให้วังหลังย่างออกไปซื้อน้ำโคก
ว่างหันเนี่ยมือเนี่ย
วังหนึ่งอ่ะ
มือพี่น้องเต็มยศเลย คันมันมีเครื่องเพชรอัญมณีจัก200,000กะรัตเนาะ
เออเสียวแซนกัน
ว่ามันมาดำ
ครับเดี๋ยว
เสียเงินใช้มาชื่อแหละ
พุ่นเด้อนี่
ยังก็
ถ้าเอาตัวเจ้าของก็สิบ่รอด
ว่าไม่ได้ยังก็หมาดำ
ว่านมาดำพุ่นน่ะพุ่นน่ะเอ้ยวัดความสวยกันรอด
เออ
พุ่นน่ะ
คือวะ
คือแล้วเนาะ
คืออยู่
ว่าเป็นผัวกับเมียโอ้ยเนาะ
คือ มันยิ่งนะอยู่กอกมาเสาไหมไอ้ติดตา
ขึ้นสากยังไงบัดนี้
เนี่ยละ
ปะ
ขึ้นไปบ่ได้บ่ล่ะ
บ่ กล้าเว้าดอก
แมวล่าบ่ได้ขึ้น
นั่นแหละบ่ได้ขึ้น
เพราะว่า
เอาขึ้นตลกขึ้นตลก
มันสิเลยเวลาแล้ว
เอาสิคันบ่ได้ขึ้นแมวลาไปขึ้นแมวเป่าซะไป
โอ้ย ได้ฝากไว้
โอ้ คือบ่คักนั่งอยู่ไสบัดนั่งอยู่ไส
คือ ผมนางทำบุญมา
ติ
เออหนูนางทำบุญ
หนูหนูเออ
ว่าไม่นั่งอยู่แถวศาลมองหันหรือไหม
เอาแนวเอาหยังบังไว้เด้อผู้สอนร่อนไส้เขามาเห็นเขาสิข่มขืนบ่แม่นหยังดอก
มันเอากระเทย
มันงามโพด
มันเอากระเทยมีเย็นนะบ่
อุ้ย
พี่น้องครับเบิ่งแน่ล่ะแม่
ข่มขืนเท่าเดียวนี่มันอายุไขเลยนะครับ
น้องหยังเกาะน้องหยังเกาะจ้า
น้อง
น้องหยังเกาะจ้า
ลิซ่าภาคไทยตา
เราจะสาบาไทย
น้อง ลิดซื่อๆซะ
ลิน้องลิ
เออ
น้องลิ
ลิซ่าคือซิซ่าแห้งโหดลิซ่าแบบซ่าจนเลยเนาะ
ซ่า มันโอ้ย
เสยกันได้เบืองผมนะ
จักสิว่าจังไดครับพี่น้อง
ผมมันไง
โอ้ยเนาะสากกระเบือยันเรือรบเนาะล่ะ
ผมได้เสย
โอ้ย โอ้ยเอาซิ
อุ้ยเอาใช่แบบเบื่อ
โอ้ย เอ้ยเอาไหมเอาไหมไหมอันนี้โอ้ยถอด
อุ้ยยังกระโบด
เอาผมออกว่านกระเทียมเก่าให้หากินใส่
เฮ้ย
ว่านกระเทียมซะ2 ปี 3 ปีที่แล้ว
เป็นกระเทียมธรรมดากระเทียมโทนกระเทียม
โอ้ย
มึงจะวิ่งกับแก
เฝ้าใส่หลาเฝ้าใส่ ซ้ำซากคนมาหันเห็นไอ้ปิดคลิปไปแล้วตอนนี้
บือก่อนบือก่อน
เออบือแล้วบือแล้วปิด stop คลิปไปแล้วตอนนี้
บื้อแล้วบื้อแล้วบื้อแล้ว เอาไม่
เอาพี่น้องครับถือว่าตอนนี้เฮาปิดคลิปไว้ก่อนกันแล้วกัน
ปิดบือ
เออเอาใส่เข้าไปละโอ้ย
โละไหม
จังมาหัดผมจุกทึ่งๆมาเลยโอ้ยหากินใส่คนเอ้ย ฮึบหนึ่งสองฮึบฮึบนานกลับขึ้นมาแล้วน้องลิซ่าคนสวยเฮานะครับพี่น้อง
ใส่วิกแล้วว่าเป็นสุเทพสีใส
อย่าไปยืนนั่นอยู่ใกล้ถาดได้หล่ะเด้อ
เป็นอย่าง
ถ้าเจ้าสิแล่นนี่ได้ ถ้าเจ้าสิว่าเจ้าของถาดมันยังดอกปาดทุ
เจ้าของทาส
จะวางจานได้ไหม
เห็นปะ
เป็นตะเขาสิงคนดีเนาะ
เอ้ยกินแม่งด้วยตากินแม่งด้วย
แต่มันสมัยตะกี้
เนี่ย
ปอบผีฝ่าเด้พี่น้อง
กินแม่ง
โอ้ยพุ่นนะ
น้องไส้กับพ่อปัน
เซ็กซี่เนาะหล่ะเนาะ
เลิศปะ
เลิศตัว
เลิศค่ะ
ไปเลิศ
นี่แหละแต่พักอีเลิศกับบ่เลิศปานนี้ล่ะ งามตัวเนาะ
มึงว่าลูกสาวผู้ใด
ลูกสาวไผ
บรรยากาศใส่
ดี แต่มันคือแม่เนาะ
คือบ่
คือ ปาดโธ่
อย่าแนมหนานะหญิง
เออให้มันหูได้ไหมว่าไผสวยก็ไผ
เออกันนี้บ่สวยซ้ำสันนั่นน่ะ
เออ
เนาะ
จ้างสิมาประมาทฉันคักแท้
อย่าสมัติประมาทฉันนะ
เออ พูดนะ สวยเลือดเชิดยิงนี่แหละเขาเอิ้นสวยเลือดเชิดยิง
สิมานี่สิมาออดิชั่นให้บอโจดิ
ก็มันสิมาสมัครเป็นแอดมิน
ตี
สมัครไปแล้วล่ะผู้หนึงอ่ะแม่นค่ะ
บ่
แม่สิ
พอดีเลยแอดมิน
สมัครไปแล้วเบิ่งไปเบิ่งในช่อง
มาสมัคร
YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อี
จ้า
ปาดโธ่
อันว่าสิมาสมัครเพิ่นก็บ่รับ
เพิ่นเออ
เพิ่นละแอดมิน เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาหมูปากปลาแดกพะนะ
พี่มันจังเว้า
จ้า
อันต้องไปกินปลาแดกกันตะเนาะ
คอนเทนต์ได้หลาย ตัวเห็นคนบ่ปากบ่เว้าเนาะ
แต่ว่าผม
คนก็เลยบ่รับ
หนูอัน
ผม
หนู บื้อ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 หนูก็เลยว่า
ผม
ผมกับปากปลาแดกเออหนูกับปากปลาแดกบื้อบื้อบื้อ
หนู
เออ
หนูกับปากปลาแดกอยู่
เออ
ฟันบ่ได้แปลงมาปีกว่าแล้วเลยว่าจังซี่
อันนั้นปากเหม็นตัวหลานั่น มันคนละประเด็น
ก็ละปลาแดกกัน
โอ้ยเนาะ ปาด
โอ้ย
น้องลิลิจ้า
ก็เอาเอาอีก
เรียก
โอ้ยแบบสี่ก็แซ่บแซ่บ
แบบตัวแบบสีฟรีเนาะ
น้องลิเปีย ตั้งชื่อลิเปียเลย
แต่ว่า ซื้อจริงอ่ะอยู่ในประเทศอ่ะของหนูซื้อเฟียหนาม
บุย
เวียดนาม
จ้า
ประเทศหยังคือวางสัตว์
ประเทศคางน้อง
ฮะ
คางน้อง
มันอยู่ส่วนใดของแผนที่ประเทศไทยกูก็บ่เคย
<laughs> ประเทศคางน้อง
โอ้
นะอันนั้นเด้
ข้างน้องคือวางสัตว์
บัดนั้นประเทศที่หนูอยู่ที่แรกน่ะอยู่ข้างน้อง
โอ้
น้องใดหั่น
น้องแต่
น้องแต่
จ้า
ไปเรื่อย
เอาไปเรื่อยๆล่ะไอ้หาหม่องลงมาพอดอกกูเบิ่งแล้วนะ
จ้า บัดหนูมาอยู่นี่หนูซื้อเฟียหนาม
โอเฟียน้ำ
ครับ
จ้า
คืออยู่ดอกนาเป็นเจ้าของน้ำอยู่
ตอนนี้เป็นคนเอาเกาอุบลได้ดิ
อย่า
เอาเกาอุบลได้ดิ
อย่ามาใกล้หนู
ไปไหนเป็นคนเอาออกจากโรงพยาบาลดิ
พี่น้องครับ อันนี้เป็น พี่น้องอาที่เห็นอยู่นี่ เป็นคนจริงๆเด้อพี่น้องครับคนแท้ๆคนจริงๆเด้อ
บอไม่ได้ยุ่งเขาจะเอาออกมาจากโรงพยาบาล
บ่ได้ใช้ตัวแสดงแทนบ่ได้ใช้ special effect สร้างขึ้นมา
มาเมา
บ่ได้ใช้ AI สร้างขึ้นมาเด้อครับเด้ออันนี้คนจริงๆนะครับสร้างจากคนแท้ๆครับพี่น้องครับ สร้างขึ้นมาจากคนแท้ๆบ่แม่น special effect เด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ได้รอกันมาเลยครับพี่น้อง
เป็นคนแท้ๆนะครับผม
เอาไปสำหรับคลิปนี้กะ
ครับผม
ผมกะ
ครับ
อุ้ย
เป็นผู้ชายกะแม่นๆครับ
ห้วยผม เอา บักเงาะตัวนี้
ครับแม่นครับ
บอกว่าตัวนี้ว่ากันอยู่นี่
โอ้ยหากินใส่คนเอ้ยคือว่ามันคนทางอื่น
บ่แม่นบ่แม่นจริง
เพี้ยน้ำมัน
ถอดออกก็ได้ถอด
ทอกทอก
โอ้
โอ้ย
ยบักเงาะอีหลีหากินใส่คนเอ้ยไปหนีบ่คือละบ่คือละ
คือว่า
บ่แม่นทานแล้วเอ้าขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่รับชมครับ
ครับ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 
เอ้า
สวัสดีครับ
หัวก็โปกมาหันหน้ามาเลย